ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอป่าพะยูงนะคะ ป่าพะยูงกำลังสวยเลยนะคะ ค่ะ อายุได้ประมาณ ห้า ปีนะคะ พอดีมาเจอเข้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พะยูงค่ะ พะยูงเป็นไม้เนื้อแข็งที่ค่อนข้างหายากนะคะ ตอนนี้ พะยูงนานมากกว่าจะได้ตัดนะคะ อายุการทำงานของเขาก็คือมี สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีขึ้นนะคะ ยิ่งอายุนาน นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่า อ่า เส้นรอบวง เอ่อ เขาเรียกว่าเส้น เส้นลวดลายของเขานะคะ ที่ใน ในต้นของเขามีลวดลายนะคะ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งมีลวดลายสวยงามมากนะคะ ยิ่งคงทนแข็งแรงนะคะ นี่อายุได้ประมาณ ห้า ปีนะคะ ต้นพะยูงจะค่อนข้างทน ทนแล้งนะคะ ทนแล้งได้ดีนะคะ จะนิยมปลูก เอ่อ ทางภาคอีสานนะคะ หรืออากาศโดยทั่วไปก็ปลูกได้นะคะ แต่เขาจะทนแล้งได้ดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลงมือปลูกนะคะ ใครปลูกก่อนได้ใช้ก่อนนะคะ ถ้าเราปลูกก่อนนี้ก็คือ หนึ่งถึงสาม ปีแรกนะคะ เราต้องดูแลเขาก่อน พอหลังจากพ้น สาม ปีแรก พ้นจาก สาม ปีแรกก็จะไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าฝนเราก็ปล่อยเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ แต่ช่วงแรกๆเราก็ต้อง อ่า ใส่ใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้าง อ่า ดูแลยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดผ่านไป สาม ปีแล้วนะคะ ค่อนข้างจะโอเคนะคะ เพราะว่าเขาจะโตไปเรื่อยๆนะคะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ตามอายุของเขานะคะ ต้นพะยูงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีพะยูงเอาไว้ก็เหมือนมีเงินฝาก เหมือนมีเงินออมนะคะ เอาไว้ใช้ตอนเราเกษียณ สมมุติว่าเราไปทำงานต่างจังหวัดหรือคนต่างจังหวัดไปทำงานในกรุงเทพก็จะสามารถ เอ่อ บางคนมีที่ว่างเปล่านะคะ สมมติว่าเกษียณ เดี๋ยวก่อนนะคะ สมมติว่าเราเกษียณปุ๊บ เราก็สามารถที่จะ เผื่อวันหนึ่งพะยูงเราเจริญเติบโตโตเต็มที่นะคะ เราก็สามารถตัดไปใช้ได้นะคะ สามารถจะนำไปแปรรูปก็ได้นะคะ ค่ะ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ โลกของเรานะคะ เราจะได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรานะคะ น่าอยู่นะคะ ถ้ามีต้นไม้มาก ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ออกซิเจนก็มีเยอะนะคะ อ่า แล้วก็เรื่องพื้นที่ว่างเปล่าก็จะไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเรา เพิ่มพื้นที่สีเขียวช่วยกันนะคะ ค่ะ ณ ตรงนี้พยูงนะคะ เขาก็จะมีราคาแพง เพราะว่าพยูงจะนานมากกว่าจะได้ผลหรือหรือนำมาใช้ได้นะคะ เขาจะต้องใช้เวลานานมากนะคะ อย่างเช่น ห้าสิบ ปี อย่างนี้ต้นหนึ่ง ห้าสิบ ปีนะคะ ในช่วงอายุ บางคนอาจจะปลูกในช่วงอายุวัยทำงาน หรือจะอาจจะเป็นวัยทำงานประมาณ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีนะคะ พอปลูก ห้าสิบ ปี บางทีเรายังไม่ทันใช้นะคะ บางทีเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะฝากไว้ให้ลูกหลานของเรานะคะ เอาไว้ดูแลเอาไว้สืบต่อไปในอนาคตนะคะ อันนี้ทั้งหมดเขาก็จะปลูกเป็นป่าไว้นะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะ เขาจะปลูกตามเนื้อที่ที่มีอยู่นะคะ ที่นี่เขาจะปลูกตามเนื้อที่นะคะ จะห่างกันประมาณห่างกันต้นละ สองถึงสาม เมตรนะคะ ช่วงต้นของเขานะคะ ระหว่างแถว แถวก็อยู่ประมาณ สาม เมตรนะคะ สามคูณสาม ได้อะค่ะ นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้นนี้จะเล็กสุดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาจะซ่อมนะคะ ค่ะ อันนี้เล็กแค่นี้นะคะ ค่ะ อันนี้เล็กแค่นี้นะคะ คิดดูแล้วกันว่าปลูกแค่นี้นะคะ กว่าจะโตมาถึงขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ คิดดูแล้วกันนะคะ อันนี้ประมาณ ห้า ปีได้นะคะ ค่ะ ห้า ปีนะคะ บางต้นก็จะงามมากนะคะ แต่กิ่งก้านสาขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ มีต้นนี้นะคะ ปลูกพร้อมๆกันนะคะ บางต้นก็โตไว บางต้นก็ต้นเล็กอยู่นะคะ ต้นนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต้นใหญ่ใช้ได้นะคะ จะมีสองฝั่งนะคะ สองฝั่งทางนะคะ ฝั่งอีกฝั่งนี้เป็นต้นพยุงทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพยุงทั้งหมดเลยนะคะ ลึกไปตรงนู้นเลยนะคะ ค่ะ ไปข้างในนู่นเลยนะคะ เป็นพยุงทั้งหมดเลยนะคะ พยุงอย่างเดียวนะคะ ปลูกไว้ให้ลูกหลาน ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่วันนี้ก็ต้องส่งต่อให้รุ่นไปนะคะ รุ่นลูก รุ่นหลาน รุ่นเหลนไปนะคะ ค่ะ อันนี้จะพาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพยุงเหมือนกันนะคะ ต้นเขาจะเกลี้ยงมากเลยนะคะ เกลี้ยงเกลามากๆเลยนะคะ ค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นต้นพะยูงสลับกับต้น สลับกับต้น เอ่อ ต้นเต็งนะคะ ค่ะ ต้นเต็งแล้วก็ต้นอะไรนะคะ ที่ใบหนาๆนะคะ สลับกันนะคะ อันนี้จะสลับกันนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ พอดีพี่สาวเขาทักทายสวนข้างๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพะยูงอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีทั้งพะยูง มีทั้งต้น มี มีพะยูงนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ ฝั่งนู้นสลับกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นพะยูง อันนี้จะเป็นต้น ต้นพะยูงอะค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ อันนี้ นี่จะเป็นถนนเข้ามานะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นถนนใหญ่นะคะ อันนี้เขาจะตัดถนนเข้ามานะ ตัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ค่ะ ตัดมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงเข้าไปข้างในนะคะ ค่ะ เขาจะปลูกสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพะยูงนะ นี่ นี่พะยูงนะคะ ค่ะ นี่เป็นพะยูงค่ะ ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นพะยูงเหมือนกันนะคะ ปลูกเยอะมากนะคะ ดีใจกับเขาที่เขาตัดสินใจที่จะปลูกพะยูงนะคะ ตัดสินใจที่จะปลูกพะยูงค่ะ ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านหน้าจะเป็น ด้านหลังจะเป็นพะยูงนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เป็นพะยูงค่ะ มีข้างในนะคะ นี่จะเป็นพะยูงเล็กอยู่นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ ใครมาเห็นก็ชื่นชมนะคะ ปลูกไว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนแรกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าทึบ พอต้นโตนะ หญ้าเขาก็จะค่อยๆ ค่อยๆ เพราะว่าพอมันร่มแล้วเขาก็จะไม่ หญ้าจะไม่งามนะคะ ก็จะตายค่ะ เขาไม่ได้โดนแสงโดนอะไรเขาก็จะตาย บางทีเจ้าของเขาก็มาตัด ตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ ค่ะ มาตัดหญ้าให้วัวนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นพะยูงด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพะยูงค่ะ หญ้ายังรกอยู่เลย ฝั่งโน้นก็เป็นพะยูงทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ค่ะ มันจะเป็นพะยูงค่ะ ค่ะ เป็นพะยูงนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้ป่าโตไวนะคะ ก็คือต้องปลูกมะฮอกกานีค่ะ ไม้มะมะฮอกกานีก็โตไวนะคะ ทนแล้ง ทนแล้งได้ด้วยนะคะ มะฮอกกานีค่ะ ทนแล้งทนฝนได้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นสักนะคะ สักเขาจะทนแล้งได้ดีนะคะ ทนค่ะ สักก็ทนแล้งได้ดีเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นต้นพะยูงที่ใหญ่ ต้นใหญ่สุดของที่นี่นะคะ ค่ะ นี้ใหญ่สุดๆแล้วนะคะ ใหญ่สุดๆ ค่ะ จะแตกเยอะมากเลยนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกนะคะ จะเป็นต้นพะยูงค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชื่นชม มีต้นไม้เอาไว้นะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนเพื่อนๆคนไหนมีพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ช่วยกันสนับสนุนการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะร่วมโครงการของรัฐหรือจะอาจจะมีโครงการของเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะคะ ให้ร่วมโครงการบางทีเขาจะมีต้นพันธุ์มาให้ฟรีๆนะคะ ค่ะ เราก็อาจจะไปลงชื่อลงอะไรนะคะ ก็จะมีต้นพันธุ์มาให้ค่ะ สามารถที่จะนำมาปลูก อันนี้จะเป็นที่โล่งๆเฉยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นนาเขาค่ะ นี่จะเป็นทุ่งนานะคะ นี่เขาจะนำมาปลูกแล้วนะคะ ค่ะ ปลูกต้นไม้นี่เป็นไม้ป่านะคะ เป็นไม้ป่าทั้งหมดเลยนะคะ หลายร้อยต้นอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะปลูกเม็ดคูณเม็ด สองคูณสาม สองคูณสองก็มี สามคูณสามก็มีนะคะ สามคูณสาม ต้นตายก็มีนะคะ มีตายก็มี ไม่ตายก็มีนะคะ ก็สามารถที่จะดีมากๆเลยนะคะ ดีต่อใจมีพยุงเยอะมากนะคะ ที่ตรงนี้จะติดกับถนนใหญ่นะคะ เวลารถผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยินเสียงนะคะ รถผ่านก็จะได้ยินเสียง นี่เป็นต้นพยุงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พยุง พยุงไทยนี้ก็ราคาดีนะคะ พยุงของเรา ราคาดีมากๆเลยนะคะ ปลูกคนละต้นสองต้นนะคะ มีคนเจ็ดสิบล้านคนปลูกคนละสองต้นนะคะ ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ชื่นชมคนที่ปลูกได้ขนาดนี้นะคะ ดีใจขอบคุณมากที่ได้ปลูกไม่ได้ปล่อยพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ของเรานะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ดีใจมากๆนะคะ ให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ ให้มีความขยันหมั่นเพียรต่อหน้าที่ของเราต่ออาชีพของเรานะคะ ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆที่เราทำนะคะ มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายนะคะ มีความฝัน เราต้องรอนะคะ ฝันที่เป็นจริงเราต้องรอสักวันหนึ่งเราต้องต้นมันก็ต้องโตใหญ่ขึ้นมา เพราะว่ามันเจริญเติบโตทุกวัน พอถึงเวลาให้น้ำก็ให้น้ำ พอถึงเวลาให้ปุ๋ย เราก็เติมปุ๋ยให้เขานะคะ ใบของเขาเวลาเขาต้นโตนะคะ เวลาเขาร่วงลงนะคะ เขาก็จะย่อยสลายเป็นฮิวมัสนะคะ เขาก็เป็นปุ๋ยได้นะคะ พอเขาโตแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีวัชพืชหรือต้นหญ้าหรือใบของเขาที่ร่วงหล่นลงมา เขาก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยได้นะคะ บำรุงกับต้นของเราเองได้นะคะ ณ ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะไม่ต้องใส่ปุ๋ยทุกปีนะคะ ปีละครั้งหรือถ้าเล็กๆอยู่หกเดือนครั้งนะคะ ค่ะ เราก็สามารถที่จะดูแลได้นะคะ ดูรอบๆนะคะ น่าชื่นชมนะคะ ชื่นชมมากๆเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมียางนาอยู่นะคะ มียางนาอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นยางนานะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นยางนาอยู่ใกล้ๆกันสองต้นนะคะ มียางนาร่วมด้วยนะคะ จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพะยูงนะ ก็มีต้นเล็ก ต้นเล็กๆก็น่าจะประมาณว่าอาจจะตายแล้วเขามาซ่อมใหม่นะคะ ที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ คิดว่านะคะ ที่ต้นเล็กนี้ก็แสดงว่าอาจจะตายแล้วก็เอามาซ่อมใหม่นะคะ เอามาซ่อมใหม่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ